โอ้โห
โหโด่งดังทั้งประเทศเลยเนี่ยพอจะคู่คู่กับนางนพมาศทีเดียว
ดัง <laughs>
<laughs> วันวันลอยกระทงนี้นะ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เราจะได้ยินบางทีคู่กันว่าวันสงกรานต์หรือบางทีได้ยินคำว่าตรุษสงกรานต์ใช่ไหมเอ่ย
ตรุษสงกรานต์
ค่ะ
ตรุษวันตรุษคล้ายๆตรุษจีนตรุษสงกรานต์นี่นะ
ค่ะ
คำว่าตรุษมายังไงรู้ไหม
ฮะ
คำว่าตรุษเนี่ยจริงๆเป็นภาษาทมิฬ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ทมิฬเนี่ยเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งเผ่าใหญ่นะ
ค่ะ
อยู่ทางตอนใต้ของอินเดียเนี่ยมีประชากรในรัฐทมิฬนาดูเนี่ยเป็นร้อยล้านเลย
ครับ
อืม
บางส่วนยังข้ามมาอยู่ศรีลังกาที่เขารบราฆ่าฟันกันเนี่ย
อืม
มีกันหลายล้านคนเหมือนกันในศรีลังกาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นถือเป็นเชื้อสายใหญ่อันนึงเนี่ยก็คำว่าตรุษเป็นภาษาทมิฬแล้วเข้ามาในประเทศไทย คำแปลคือเป็นการ สิ้นปีนั่นเองตรุษเนี่ย
อืม
คือช่วงสงกรานต์สมัยก่อนเราจะเปลี่ยนปีพศกันที่ วันสงกรานต์นะ
ครับ
ค่ะ
งั้นตรุษสงกรานต์ก็คือว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันสิ้นปีด้วยเปลี่ยนปีเก่าแล้วขึ้นปีใหม่
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยเนี่ยนี่คือวันสงกรานต์
ค่ะ
อืม
งั้นได้ยินคำว่าตรุษเมื่อไหร่ให้รู้ว่านั่นคือปีใหม่ไทย
ครับ
ค่ะ
พอตรุษจีนก็คือปีใหม่จีนใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ชิวอีกชิวหยีวันเส้นวันไหว้วันอะไรเงี้ยนะตรุษจีนก็คือปีใหม่จีน
ค่ะ
ตรุษสงกรานต์ก็คือปีใหม่ไทย
อืม
นี่มาอย่างนี้งั้นเรามีภูมิแล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
สมาชิกรายการข้อคิดรอบตัวเนี่ยเรารู้แล้วพอฟังตรุษจีนปั๊บอ๋อคืออะไร
ครับ
แล้วก็ตรุษสงกรานต์คืออะไรคืออย่างนี้นี่เอง
ครับ
ค่ะ
ภาษาทมิฬการเปลี่ยนปีสิ้นปีเก่าแล้วขึ้นปีใหม่
อืม ครับ
ให้เราจะพอเห็นที่มาที่ไปแล้วและแนวความคิดนี้ก็ขยายกว้างออกไปกลุ่มอยู่ทั้งเอเชียคเนย์แล้วก็ถึงทางอินเดียตะวันออกและทางศรีลังกาต่างๆด้วยเ
ค่ะ
ลักษณะครับ
ป็นประเพณีมาแต่โบราณนี่เลย
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ก็ในเมื่อศีรษะของ กบิลพรหมเนี่ยโยนลงบนแผ่นดินก็ลุกเป็นไฟ
ครับ
โยนไปในอากาศฝนแล้ง
อืม
ค่ะ
ลงน้ำ น้ำมหาสมุทรแห้งแสดงว่าศีรษะต้องร้อนไม่เบา
น้ำแห้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาบูชารอบเขาไกรลาสทีก็ต้องเอาน้ำประพรมจะได้เย็นๆหน่อยเย็นๆ
อืม
อ๋อ
หน่อยเนี่ยเออก็พอดีกับสงกรานต์ว่าเป็นช่วงที่ร้อนสุดๆเนี่ยเมษา
ครับ
ค่ะ
เนี่ยนะก็เป็นที่มาของประเพณีของการรดน้ำไงในวันสงกรานต์ก็คือเหมือนกับการรดน้ำให้กับศีรษะของพระกบิลพรหมเนี่ย
อืม ครับ
ลูกรดน้ำศีรษะพ่อ เพื่อหวังผลให้เกิดความสงบร่มเย็นรักษาโลกเอาไว้ใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเกิดไฟบนแผ่นดินลุกไหม้ฝนแรงน้ำมหาสมุทรแห้งนี่ก็แย่เลยต
ครั้บ
องรดน้ำเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพ่อแล้วก็ใจยังเป็นห่วงโลกด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสงกรานต์เราเดินมาลดน้ำกันเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นการนึกถึงโลกนั่นที่มามาอย่างนี้นะ
ฮะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาปืนฉีดน้ำฉีดเอาน้ำแข็งขว้างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
ครับ
จะต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็เออระลึกนึกถึงผู้คนในสังคม
ครับ อืม
มีความหวังดีต่อส่วนรวมเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ถึงจะถูกต้องตามประเพณีสงกรานต์จริงๆ
อาจารย์ครับเรื่องเรื่องเล่าแบบนี้เนี่ยต่างประเทศที่เป็นพุทธศาสนิกชนเขาก็
อืม
แบบนี้ด้วยเหมือนกัน
คล้ายๆกัน
อ๋อฮะ
มีการต่างในรายละเอียดกันไปบ้างอย่าลืมว่าที่เล่าให้ฟังตะกี้เนี่ย จารึกอยู่ที่วัดโพวัดพระเชตุพนก็จริงนะ
ครับ
ค่ะ
แต่เป็นคัมภีร์เขียนเป็นภาษาบาลีนะ
ค่ะ
อืม
ของฝ่ายรามันคือมอญนะ
อ๋อ
อยู่ทางตอนใต้ของพม่าเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งแถบเนี่ยทั้งย่านเนี่ยเป็นแนวความคิดที่คล้ายๆกันที่จะมีนางสงกรานต์อะไรเหมือนมีบางที่ตั้งชื่อไม่เหมือนกันบ้าง
อืม ครับ
ลูกของกบิลพรหมเจ็ดคนบางทีตั้งชื่อไม่เหมือนกันแต่
ครับ
concept ว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยมาคนละคนคนละคนเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน
เหมือนกันอืม
คล้ายๆ แสดงว่ามาจากรากเดียวกันแต่พอทอดเวลามานานๆเป็นร้อยเป็นพันปีก็มีการ
ต่างกันนิดหน่อย
พัฒนาแตกต่างไปบ้าง
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้สงกรานต์ไม่ได้มีเฉพาะ
อืม
เอเชียอาคเนย์หรือไทยเท่านั้นเนี่ยปรากฏว่าไปถึงนู่นทั้งฝรั่งทั้งญี่ปุ่นยังมีเลยนะ
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
ญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามิซึคาเคะมัตสึริแ
อืม
อ๋อ
ปลว่าเทศกาลของการสาดน้ำกัน
อันนี้ก่อนเราหรือว่าหลังเราฮะ
อืม
หลังเรา
หลังเรานะ
คือคนญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยแล้วมาร่วมสงกรานต์บอกมันสนุกจังเลยชอบจังเลยเนี่ยเราเห็นฝรั่งเต็มในถนนข้าวสารเลยนะ
ค่ะใช่
ทางเชียงใหญ่ทางเหนือเนี่ยเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับประเทศเขาเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอาไปบ้างเขามาสงกรานต์เมืองไทยไม่ได้ทุกปีแต่คิดถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยมีการจัดกันแล้วก็รวมชุมชนชาวไทยมากันที
อ๋อ
สามพัน ห้าพันคนนะมาเทศกาลสงกรานต์
อืม
แต่ว่าสงกรานต์มันเหมาะกับเอเชียอาคเนย์เพราะว่ามันร้อน
มันร้อน
มันร้อนนะฮะ
สุดๆแต่อยู่ญี่ปุ่นเดือนเมษาอุณหภูมิสิบกว่าองศาเรียกว่ายังต้องใส่สเวตเตอร์มาเลยเนี่ย
ครับ
รดน้ำมาเปียกโชกแล้วก็ท่าทางจะแย่
หนาว
อืม
กลายเป็นว่า สงกรานต์ญี่ปุ่นเนี่ยกับสอดคล้องกับสงกรานต์ธรรมเนียมไทยแต่โบราณ
อืม
อืม
ที่เน้นเนี่ยไปรดน้ำผู้ใหญ่แบบสาดโครมๆเนี่ยนั่นเป็นเชิงหนุ่มสาวเด็กๆเอาสนุกนะ
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆเขาจะไปถึงเจอปั๊บเนี่ยเขาก็อ้าวรดน้ำที่หัวไหล่บ้างเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอารถวิ่งผ่านนะ <laughs> แล้วก็เตรียมถังน้ำเอาไว้ เอาน้ำจากคลองข้าง
โอ้
ข้างทางเนี่ยแล้วก็สาดโครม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 ไปเนี่ยแต่ว่าแต่ก่อนก็จะเป็นน้ำที่น้ำหอมอบมะลิหรือว่ามีกลิ่นหอมที่เป็นต้นแล้วก็รดกันด้วยความนุ่มนวล นั่นเป็นเป็นอย่างนั้น
ฮะ
แต่เราเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแบบมีความสนุกเข้ามาผสมไงอย่างนั้นรู้สึกมันไม่ถึงใจวัยรุ่นเนี่ยก็เลยต้องฉีดบางทีฉีดแรงๆมีแบบ
แรงดันแรงอัดอะไรเยอะเลยอืม
มีแรงมีแรงอัดเนี่ยบางทีอันตรายเลยนะเจ็บ
ใช่เป็นปืน
ครับ
เลยโดนตัวเจ็บเนี่ยอย่างนั้นก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นของประเทศที่เขาเริ่มอากาศเย็นๆเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนั้นมันยังไม่ได้ร้อนแบบเราเขาสาดคมๆอย่างเราไม่ได้ต้องค่อยๆลดลดที่มือที่อะไรบ้างเนี่ย
อืม อ๋อ
พออย่างนี้ปั๊บเนี่ยกลับทำให้ย้อนไปคล้ายๆกับธรรมเนียมไทยแต่โบราณ
ครับ
อืม
ว่าถูกต้องนั้นเรานึกสินางลากสะหรือว่าลูกๆของท้าวกบิลพรหมเนี่ยมาลดน้ำที่ศีรษะของพ่อจะไปสาดโครมๆได้ไงใช่ไหมก็ต้องเอาน้ำที่หอมแล้วก็มารดศีรษะพ่อเนี่ย
ครับ อืม
นั่นจริงๆต้องเป็นอย่างนี้ ดังนั้น ฝรั่งมาเที่ยวเหมือนกัน
ครับ
ก็ชอบก็เอากลับไปทำที่บ้านตัวเองเนี่ยไปเล่นแต่ยังไงยังไงมันก็ไม่เหมือนบ้านเราก็คือแค่แก้ขัด
ค่ะ
แต่ให้เห็นว่าเทศกาลสงกรานต์มันเริ่มกลายเป็นสากล
ครับ
ขยายไปทั้งโลกแล้วนะ
อืม
ค่ะ
พูดถึงเนี่ย Water Festival มิซึคาเกะมาสึริญี่ปุ่นใครๆก็รู้จัก
ค่ะ
ครับ
ฝรั่งเขาก็รู้จัก เป็นเทศกาลท่องเที่ยวเทศกาลสำคัญอันหนึ่งของไทย ปกติ เทศกาลท่องเที่ยวไทยจะต้องเป็นเดือนธันวามกราก็ถือว่า high season เพราะอากาศเย็นสบาย
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ฝรั่งหนีหนาวมาเที่ยว
อืม
แต่เดือนเมษาจริงๆไม่ค่อยน่าเที่ยวเท่าไหร่เพราะมันร้อนสุดๆ
มันร้อน
ครับ
แต่เพราะมีเทศกาลสงกรานต์เป็นตัวดูดเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ฝรั่งฝรั่งคนเมืองนอกมาเพราะว่าถึงร้อนแต่ว่าคิดถึงเทศกาลสงกรานต์ <laughs> เอ
<laughs>
อเลยจริงๆเป็นการทำรายได้เศรษฐกิจไทยเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ ถามว่าเมื่อเรารู้ที่มาที่ไปอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม
สงกรานต์ควรทำอะไร
อ่า
อืม
อันนี้หลายคนก็ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับอาจารย์ครับอาจจะไม่ทราบว่าประเพณีที่เขามีการสืบทอดกันมานะทำอะไรกันบ้างแต่รู้จักอย่างเดียวคือสาดน้ำนะฮะเล่นปืนฉีดน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางคนก็ถึงขั้นที่ปะแป้งแล้วก็ถึงเนื้อถึงตัวกันอันนี้ก็ไม่เหมาะสมอันนี้ต้องให้พระอาจารย์ช่วยช่วยชี้แนะหน่อยนะครับ
ค่ะ สาดน้
เจริญพรต้องบอกว่าที่แบบสาดน้ำกันแรงๆหรือว่าถือโอกาสแบบ
ำค่ะ
หนุ่มๆไป <laughs> อะไรปะแป้งสาวอะไรบางอย่างนี้นะมันเป็นของแถมที่มาทีหลัง
ค่ะ
เป็นของของแถมส่วนเกินแต่ว่าเสริมความสนุก
อืม ครับ
แต่ว่าตัวแก่นของประเพณีจริงๆเนี่ยหลักๆในวันสงกรานต์ จะทำอยู่สองเรื่องใหญ่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าการไป รดน้ำ หนึ่งก็คือรดน้ำเพื่อนฝูงคนรู้จักเนี่ยรดน้ำอย่างเช่นฉันรดน้ำหัวไหล่เธอเธอรดน้ำหัวไหล่ฉันนี่นะแล้วก็เป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีต่อกันนี่เป็นต้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปถึงผู้ใหญ่ปั๊บเนี่ยก็คือไปรดน้ำผู้ใหญ่เพื่อขอพร
อืม
เราได้ยินคำว่ารดน้ำดำหัวไหมเอ่ย
ครับ
ค่ะ
รู้ไหมดำหัวเป็นยังไง
ไม่ทราบค่ะ
เอ๊ะรดน้ำพอนึกออกแล้วดำหัวเนี่ยมุดลงไปเลยหรือเปล่า
ดำหัว
<laughs> ต้องดำน้ำกันหรือเปล่าเนี่ยจริงๆคำว่าดำหัวนะเป็นคำเมือง
<laughs> อ๋
อ๋อ
คือคำภาษาเหนือ
อ
ครับ
ความหมายคือการรดน้ำนั่นแหละ
อืม
แต่มันเป็นคล้ายๆคำสร้อยออกมานี่แหละครับ
ใช่ก็เหมือนกับทองคำทองคือทองคำก็คือทองเหมือนกัน
อ๋อครับ
ก็เป็นทองคำ
อ๋อ
ภูเขาเนี่ยภูก็แปลว่าเขาเขาแปลว่าเขาแล้วมาเรียกเป็นภูเขาไงนะ
อืม อ๋อ
รดน้ำดำหัวก็คือการ รดน้ำเหมือนกันเพียงแต่ว่าดำหัวจะเน้นไปที่การรดน้ำผู้ใหญ่
อ๋อ
อืม
ถ้ารดน้ำเฉยๆอาจจะหมายถึงรดน้ำคนทั่วไปที่ฐานะเสมอกันก็ได้
ครับ
แต่รดน้ำดำหัวปั๊บจะมุ่งเน้นการไปรดน้ำผู้ใหญ่
ครับ
ค่ะ
เพื่อขอศีลขอพรเหมือนที่ธิดาของท้าว กบิลพรหมไง
ค่ะ
มารดน้ำที่เศียรพ่อเนี่ยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เออนี่ก็เหมือนกันรดน้ำเพื่อขอพรผู้ใหญ่เป็นการแสดงความกตัญญูความเคารพท่าน
อืม ครับ
แล้วท่านก็ให้ศีลให้พรมีอะไรก็แนะนำ ในสิ่งที่ควรปฏิบัติต่อไป
ค่ะ
เหมือนจีนเขาเองอ้าวเชงเม้งทีก็มารวมญาติกันนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็แถวเมษานี่แหละนะใกล้ๆกัน
แล้วจริงๆมีความเกี่ยวข้องกันไหมคะระหว่างเชงเม้ง
ไม่ได้เชื่อมโยงโดยตรง
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเหมือนกันในแง่เป็นวันรวมญาติจีนเชงเม้งทีจะอยู่ที่ไหนที่ไหนก็มารวมกันที่ฮงซุยพ่อ
ค่ะใช่
ฮงซุยแม่บรรพบุรุษแต่ของไทยเราสงกรานต์ปั๊บถือว่าเป็นวัน
ค่ะ
ที่ระลึกถึงผู้ใหญ่
ครับ
ค่ะ
เราเลยถือว่าสิบสามเป็นวันผู้สูงอายุใช่ไหม
เออใช่
ค่ะ
ไปหา
ครับ
ใช่
แล้วก็สิบสี่ก็เป็นวันครอบครัวที่
ใช่ครับ
ครอบครัว
โยงกันเนี่ยเป็นวันรวมญาติกันเนี่ยคล้ายๆในแง่ประเด็นนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งสงกรานต์ก็คือว่าไปรดน้ำดำหัว ขอพรผู้ใหญ่เพื่อน
ครับ
ค่ะ
ฝูงกันก็พบปะทักทายเออเช่นญาติอยู่คนละที่มาเจอกันปั๊บคนวัยเดียวกันก็รดน้ำกันนะทักทายกันลูกหลานอยู่คนละที่จะได้มาเจอญาติกันรู้อ๋อนี่คุณลุง
อืม
ค่ะ
คุณป้าคุณน้าคุณอา
ครับ
ลูกลุงลูกป้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ค่ะ
ก็พบปะเจอเจอจะได้รู้จักเครือญาติตัวเองอย่างใกล้ชิดเนี่ยอาศัย
อืม
ค่ะ
เทศกาลสงกรานต์นี่เราจะเห็นว่า พอสงกรานต์ทีเป็นไงกรุงเทพนี่ว่างเลยใช่ไหม
ครับ
คนกลับบ้านกันหมดเลยต่างจังหวัดที่เหงาๆเพราะลูกหลานเข้าเมืองหมดพอสงกรานต์ทีโอ้โหคึกคักตามวัดตามวาผู้คนเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ก็คึกคักกันใหญ่ ค่ะ
อืม
เป็นวันรวมญาติวันครอบครัวแบบของไทยเรา
อืม
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อยากจะเรียนถามพระอาจารย์อีกนิดนึงค่ะว่าเวลาขอพรผู้ใหญ่เนี่ยเห็นสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยกลายเป็นเด็กซะเองรถไปก็ ขอ